รู้รักก็เข้าใจว่าจะนี้ ต้องทำใจว่าพรุ่งนี้ คงไม่มีเธอแล้วใช่ไหม
運命
สวัสดีคุณตกกี้ครับพูดพอทั้งทีมได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะวันนี้พูดทักทายขอเพลงนะครับตามสบายนะครับพูดพอทั้งทีมก็มา เสียใจ รักเขาได้ยินไหมเข้าใจแต่ทำไม่ได้
雪を
ความรักมันจบแล้ว คงไม่คราวต้องมีคนร้องไห้ ว่ารักเรานั้นหมดความหมายเข้าใจ แต่ทำไม่ได้จริงๆ เข้าใจแต่ทำไม่ได้จริง ใครไม่ทานข้าวลืมหายทานนะครับตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วนะใครมีเรียนหรือมีทำงานตอนบ่ายก็สู้ๆนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
飲みすぎだよ。安全距離。空中言。
神里流。
จุ่มได้เลยคุณตอกกี้แลกคุณพอแล้วก็จุ่มครับ แล้วผมต้องทำตัวยังไงครับเนี่ย ผมต้องทำตัวยังไงครับเนี่ย
私は
ใจ ว่าวันไหนจะเป็นที่รักเธอ ก็รู้ รักก็เข้าใจว่าวันนี้ ต้องทำใจวันพรุ่งนี้ อย่านะอย่านะ
捕まえた。糸よ、
อย่านะ
工作せよ。
ทำไม่ได้จริงบอกอย่างนั้น บอกอย่างนี้ บอกวิธีที่ทำให้ได้เสียใจ รักเขาได้ยินไหม เข้าใจแต่ทำไม่ได้เรื่องความรัก
どの目が出るかしら。
มันจบแล้ว คงไม่คราวต้องมีเรื่องของให้เพราะรักเรามันหมดความหมายเข้าใจ แต่ทำไม่ได้จริงๆตายไปเพื่อนตายไปนะตายเถอะเพื่อนนะ นะ
雨描きがたし
แม่เหลือไว้ทำพลื้นี่ เหลือไว้ทำพลื้ แน่ ชอบสร้างเกาะเรา ชอบสร้างรีสแทนเราฮะ บอกวิธี
捕まえた。
ที่ทำให้ได้เสียใจ ว่ารักเขาได้ยินโอเคเรียบร้อยชั้นเก้าเอ้ยชั้นเก้าเลยห้องแรก จบแล้ว คงไม่คราวต้องมีเรื่อง ร้องไห้
ディオナの特製ドリンク。 7号式モジュール。6308式ユニット。これが運命です。
รักเรามันหมดความหมายเข้าใจ
運命よ。
จนทำไม่ได้ เข้าใจแต่ว่าทำไม่ได้จริงๆ
安全距離。運命の今日。
อย่านะอย่าพึ่ง ดูผมไปเก็บตัวนั้นกันดิ ผมกำลังคิดอยู่ผมเก็บตัวไหนกันดิ เก็บไอ้นี่นะ วุ่นวาย เจนั่นเดี๋ยวค่อยก็ได้ เจนั่นเดี๋ยวมันก็สร้างเกาะแล้วเห็นนะเดี๋ยวมันก็สร้างเกาะแล้วเราค่อยทำลายเกาะมันทีเดียว ง่ายกว่า easy เนี่ยจบ แล้วก็ ฟีดมัน แล้วก็ฟีดมันจบ เก็บพลังงานไปห้อง3ว่าแล้วว่าเจต้องสับล่างเฮ้ไปห้อง2เคลียร์ต่อ อย่าพึ่ง ถึงเวลา แล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเดิน ยิ้มด้วยความยินดี ทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกิน แต่ยังมองเธอเดินไปกับเขา อย่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ผมมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นพี่ปล่อยผมไป ไม่ขี้ขอบคุณครับพระเจ้า ครับพ้นมา แค่แหละขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เดินไปตามความเดี๋ยวนะเก็บ energy กัน เก็บ <laughs> energy กันใจสบาย
捕まえた。
ที่เสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เองไปห้องสาม ห้องสามห้องสามมา บัฟก็ดีดี ดีได้ดีมันไม่ดีได้ดีมันไม่ตึง รักก็ดีแค่ไหน ฉันต้องยอมาใจ
安全距離。運命には逆らいません。
เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน
神里流。
ดีวัดพี่เกาะลูกกงมาดูแกแยะพี่เกาะลูก ทำไมต้องเกาะลูกกงเลยพี่สวัสดีพี่แก้มครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะพี่ ก่อนได้ไหมมาทายครับมาครับพี่แก้ม เพราะแต่มันต้องเกาะลูกถึงขั้นเกาะลูกกงเลย
6308。
ชีวิตที่เราเคยมี แขวนไว้บนได้บางๆอย่าหยุดอยู่ตรงนั้น หยุดอยู่ตรงนั้นนะ ย่างอยู่เหรอขอบคุณครับ ชีวิตไม่ ผิดอะไรที่เธอต้องเลือกเขา
シミュレート吸引テスト開始。安全。運命よ、ここにいでよ。
รัก แม้ ไงก็รัก ได้เพียงหัวใจ ท้ายต้องยอมไปทันที่ปวด อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอบคุณครับ ลงมา
6308 式ユニット。
ลงมาพวกพี่ ขอให้เธอจงสุขสบาย พวกพี่ลงมาหน่อยโอ้ยไอ้นี่ก็ไถยังเลย
水中
นี่ก็ไถยังเลย
安全距離確認。7号式モジュール63。
มันจะไม่ทันเพราะเงี้ยแหละ
運命には逆らいません。
มันจะไม่ทันเพราะเงี้ยแหละ
運命。
ทำให้ฉัน มันจะไม่ทันเพราะผมรวบไม่ได้แหละประเด็น
踊りなさい。
คนที่เธอเคยรักจะดีอะไร ที่โดนผัวขังไว้ในร้านเกมออกไม่ได้อ้าว ออกไม่ได้ ก็ขอ ก็ ถ้าเกิดพี่เบื่อร้านเกมพี่ก็มานั่งดูผมก็ได้นะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วอย่าลืมหายทานนะครับผม เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายชีวิตในฝันก็ไม่มีใคร สุดท้ายชีวิตของฉันไม่มีใครโอเคไม่น่ามีปัญหามั้ง ไม่น่ามีปัญหาหรอกดูจากทรงละ
かかれ。
มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละ มีปัญหาก็ตรง energy ไม่ทันนี่แหละ ซิงคิวเนี่ย energy ไม่พอ
糸よ、
แต่ทันอยู่แหละ
工作せよ。
damage เหลือๆ damage คือแบบว่าเหลือๆบิ๊กเบิ้มเลย
股間奥義。
damage คือแบบ สบายอ่ะ สบายอ่ะ ขนาดข้างบนทำเวลาช้าข้างล่างยังทันเลย เอ้ยินดีใช้บริการครับคุณโอกิมาครับมาครับ ไป
ヒルチャールのお兄さんが。
花と酒を手に。
เฮ้ยผมจะเป็นการครับคุณโนกิมาครับมาครับ